วิดีโอนี้ขอพูดถึงการออกซิเดชันของไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งผิวเราก็จะมีไขมันไม่อิ่มตัวอยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะอยู่ที่บริเวณ cell membrane หรืออยู่ในไขมันของ sebum โดยที่ไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ย เมื่อเจอกับอนุมูลอิสระแล้ว น้องจะเกิด การเปลี่ยนสภาพเป็น lipid radical ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวที่รุนแรงนะคะ น้องค่อนข้างไวให้นึกถึงคนที่หิวโหย จ้องจะไปแย่งอิเล็กตรอนของเขานะคะ พอจ้องจะไปแย่งอิเล็กตรอนของเขาเนี่ยทำให้เขาขาดแคลนอิเล็กตรอน เขาก็เลยต้องโหยหาไปหาอิเล็กตรอนจากชาวบ้านอีกนะคะ ซึ่งตัว lipid radical เนี่ยสามารถที่จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ แล้วเกิดเป็น lipid peroxy radical ตรงนี้ ตัวนี้ก็มีความไวเหมือนกันค่ะ น้องก็จะหิวโหยแล้วไปแย่งอิเล็กตรอนจากไขมันตัวใหม่ออกมาอีกเช่นกัน ทำให้เกิดเป็น lipid radical ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ ปฏิกิริยาก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ วนไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เป็นลูกโซ่ไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ ส่วน lipid peroxy radical ที่ได้อิเล็กตรอนมาสมใจอยากละ น้องก็จะกลายร่างเป็น lipid peroxide ซึ่งเอาจริงๆ น้องก็ไม่ได้ปลอดภัยนะคะ อย่างตอนก่อนที่เราพูดถึงตัว squalene peroxide พวกนี้ก็ สามารถที่จะไปกระตุ้นให้ผิวเนี่ยมีการสร้าง sebum ออกมามากขึ้น รวมถึงทำให้เกิดกระบวนการอักเสบระคายเคือง และทำให้การเป็นสิวเนี่ยแรงมากขึ้นไปด้วย และยังไปลดปริมาณวิตามินอ e ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระของผิวเราลงไปด้วย นะคะ แต่ว่า มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งที่ปฏิกิริยาเนี้ยมันจะจบค่ะ ถ้าเรามี antioxidant เข้ามา antioxidant เนี่ยให้จินตนาการเป็นเหมือนแม่ชีแม่พระนะคะ เป็นพ่อพระผู้ใจบุญค่ะ antioxidant ก็จะเข้ามาแจกจ่ายอิเล็กตรอนให้แก่พวก lipid radical ปฏิกิริยาต่อไปก็จะไม่เกิดค่ะ ไขมันตัวนี้ก็จะคงตัวนะคะ ไม่เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่า antioxidant ที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้ได้เนี่ย มันจะต้องเป็น antioxidant ที่ละลายได้ในไขมัน ที่เราเรียกว่าเป็นพวก lipophilic antioxidant นะคะ แต่ว่าในส่วนใหญ่ในวงการเครื่องสำอางเราไม่ค่อยพูดถึง lipophilic antioxidant เท่าไหร่ สำหรับสารต้านอนุมูลอิสระที่ละลายได้ดีในไขมันหรือว่า lipophilic antioxidant นั้น ที่ในวงการเครื่องสำอางยอมรับนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 ตัวนะคะ คือวิตามิน E หรือว่าโทโคฟีรอลนะคะ อันนี้คือหน้าตาของน้องค่ะ วิตามิน E ก็จะเป็นสารตัวหนึ่งที่ใช้ในการปกป้องผิวจากรังสี UV รวมถึงปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ปกป้องไขมันไม่อิ่มตัวต่างๆ ไม่ให้ถูกเสื่อมสลายไปได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราทำสูตรนะคะ หลายๆ ครั้งที่เราใส่วิตามิน E ลงไปในสูตรที่มีน้ำมันจากธรรมชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันนั้นเนี่ยเกิดการเสียสภาพจากออกซิเจนในอากาศ แล้วเกิดกลิ่นเหม็นหืนขึ้นมา แต่ก็มีบ้างนะคะ บางเครื่องสำอางบางแบรนด์ก็มีการใช้วิตามิน E ในความเข้มข้นที่สูงขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของเราเนี่ย ถูกทำลายจากพวก antioxidant ได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ได้รับความยอมรับนะคะ แล้วใช้กันอย่างไม่มากนักเท่าไหร่เนาะว่าได้ ส่วนมากจะเจอในทางแบรนด์ญี่ปุ่นมากกว่าค่ะ คือตัว Coenzyme Q10 กับน้องจะดังในเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ นี่คือหน้าตาของน้องค่ะ ส่วนหนึ่งที่วงการเครื่องสำอางไม่ค่อยใช้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องมีสีเหลืองก็ได้ค่ะ เวลาเราเอาใส่ลงไปในครีมเพียงนิดเดียวนะคะ ก็ทำให้ครีมของเราเนี่ยออกมาเหลืองอร่ามแล้วล่ะ ลูกค้าก็จะแบบว่ามันเหลืองจังเลยไม่เห็นน่าใช้เลยสักนิด เนาะแต่จริงๆแล้วน้องดีนะคะ และสุดท้ายคือแคโรทีนอยด์ค่ะ แคโรทีนอยด์เนี่ยดิฉันใส่ question mark ไว้ 2 อันนะคะ เพราะว่ามันมีการศึกษาบางอันที่บอกว่าแคโรทีนอยด์เนี่ยในรูปนี้คือเบต้าแคโรทีนนะคะ มันมีการศึกษาอยู่บางอันค่ะ ที่บอกว่าแคโรทีนอยด์เนี่ยเวลามันเจอพวกอนุมูลอิสระเนี่ย ตัวมันจะไปร่วมวงค่ะ ไปจอยเขาค่ะ ไปจอยกับเขา ไปทำให้เกิดอนุมูลอิสระตัวอื่นออกมาเนี่ย เราก็เรียกสภาวะนี้ว่าเป็น pro-oxidant นะคะ เราก็เลย question ไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีอยู่หลายการศึกษาเหมือนกันที่บอกว่าเวลาเรารับประทานอาหารที่มีแคโรทีนอยด์สูง น้องจะสามารถสะสมตัวในชั้นผิวได้ แล้วก็ให้ประโยชน์ในการปกป้องผิวจากรังสี UV และอนุมูลอิสระ ตัวอย่างเช่น พวกแครอทนะคะ ฟักทองนะคะ ผักโขม เวลาเรากินของพวกนี้มากๆเนี่ย เราก็สังเกตว่าตัวเราอาจจะเหลืองขึ้น นั่นก็เพราะว่าแคโรทีนอยด์เบต้าแคโรทีนจากพวกผักผลไม้ที่เรากินเนี่ย มันมาสะสมตัวอยู่ที่ผิวเรานั่นเองค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าก็ยัง question mark อยู่ว่า เอ๊ะ สรุปมันได้จริงหรือมันเป็น pro-oxidant กันแน่ นะคะ ดังนั้นสรุปแล้วหลักๆที่เรานิยมใช้กันก็จะเป็นวิตามิน E กับ Coenzyme Q10 เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของไขมันไม่อิ่มตัวนั่นเองค่ะ